นะครับ
เรียนท่านรองผู้คณะเหล่ากาชาด ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกเทศมนตรีเทศบาลนะครับอารธรรม ก็แก่ผู้มีเกียรติที่เคารพอำเภอโพชัยนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็มีความในวันนี้นะครับซึ่ง ทาง อำเภอเองร่วมกับในวันนี้นะครับก็ พี่น้องชาวอำเภอโพชัย ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาบ้านให้กับผู้ยากไร้ในวันนี้นะครับขอขอบคุณท่านมากครับ
นะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับตั้งแถวบริเวณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับได้ประกอบพิธี เปิดกรวยถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และนเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธาน
ประธานในพิธี ดิฉันนางณภพรชัยเวชพิสิทธิ์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชธิดา ประจำปีงบประมาณการมาจรุงราษฎรหมู่ที่ 14 ตำบลนี้ โดยเหล่ากาชาดบ้าน และซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ 2566 ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพพิพัฒน์มหาวชิรราชธิดา แต่เป็นคนดีของสังคม ซึ่งมีความเดือดร้อนทางด้านที่อยู่อาศัยไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง หรือมีที่ให้มีความแข็งแรงมีความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นถึงความสามัคคีและความร่วมมือร่วมใจในการช่วยจากเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน 3,600,000 บาท เพื่อจัดซื้อวัสดุการก่อสร้างบ้านจำปีใหม่และงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี 2566 ที่จัดเป็นงบประมาณการช่วยเหลือประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดตามภารกิจต่างๆเช่น ด้านการออกหน่วยรับบริจาคโลหิตผู้ประสบภัยต่างๆอาทิเช่นอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย ภัยหนาว และภัยพิบัติอื่นๆ ด้านการและซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจหลักของการราชการฝ่ายปกครอง ท้องที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและจิตอาสา ในการสนับสนุนประธานในพิธีได้กรุณาเป็นตัวแทน ของเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อกล่าวขอบคุณแก่ผู้ที่มีส่วนร่วมในการสร้างบ้านและซ่อมแซมบ้านจนแล้วเสร็จในครั้งนี้ พร้อมทั้งมอบสิ่งของให้แก่ผู้รับมอบบ้านเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านคณะ กรรมการและก็สมาชิกเหล่ากาชาด รวมถึงรอง แม่บ้านมหาดไทยจังหวัด และก็สมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่าน ท่านนายอำเภอโพชัย ท่านหัวหน้าส่วนราชการอำเภอและก็ผู้แทน ท่าน ผู้ปกครองท้องที่ นักปกครองท้องถิ่นใดในวันนี้ทุกท่านครับ กับผมชัยวัฒน์ชัยเวชที่ท่านติดภารกิจเลยได้มอบให้กับผมมาทำหน้าที่แทนนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ได้มา เป็นประธาน ก็ถือว่า เป็นผู้ที่ เคยอยู่ ดำรงชีพ ผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ที่ได้ช่วยกันคัดกรอง เพื่อที่จะดูแลช่วยเหลือ โดยเราใช้หลักการสำคัญก็คือ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ ไม่ให้มีความเหลื่อมล้ำกันของพี่น้องประชาชนใน หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดของเรานะครับ สำหรับงบประมาณที่จัดงานกาชาดเนี่ยเห็นท่านผู้ว่าว่าจะ จัดช่วงหลังปีใหม่ อาจจะไม่ตรงกับปีใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญของจังหวัดนะครับ แล้วก็ เป็นการ ได้มาซึ่งรายได้ของเหล่ากาชาดสภากาชาดไทยนะซึ่งเป็นองค์ ทำให้เกิดวันนี้แล้วก็มีผู้ได้รับประโยชน์อย่างน้อยๆก็1คน1ครอบครัว ซึ่งมันก็จะเป็นผลดี ไปในระดับหมู่บ้านชุมชน แล้วก็ขยายเป็นระดับตำบลอำเภอจังหวัดด้วยนะครับ เราการนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา หรือพระองค์ภาของพวกเราชาวไทยทุกคนนะครับ เราคงทราบกันดีว่า ปัจจุบัน น้อมนำถวายแด่พระองค์ท่านครับเพื่อส่งไปถึงพระองค์ท่านได้ ทรงมีพระวรกายที่แข็งแรงขึ้นนะครับ เราก็คงหวังร่วมกันว่าพระองค์ท่านจะหายดีในเร็ววัน และเราก็จะได้ชื่นชมพระบารมีท่านนะครับ ก็นำมาซึ่งความรักใคร่ปรองดองสมัครสมานสามัคคีของคนไทยทุกคนร่วมกันปกป้อง เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยอันเป็นที่รักของพวกเราทุกคนนะครับ ในโอกาสท้ายนี้ร้อยเอ็ด ในนามของท่านนายกเหล่ากาชา จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ อันมีพระพุทธพ่อใหญ่ พระขัตติยวงศาเจ้าเมืองร้อยเอ็ด เจ้าพ่อหลักเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลนะครับ ที่ทุกท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ผู้มีส่วนร่วมในการ จัดกิจกรรมในครั้งนี้ และผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญสมความปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการด้วยครับ บัดนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้วครับ ขอทำพิธี มอบบ้านตามโครงการ สร้างบ้านและซ่อมแซมบ้านเพื่อผู้ยากไร้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาของเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี 2566 ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ผมขอเป็น ทะเบียนบ้านนะครับ แล้วก็สิ่งของ อุปกรณ์ในวันนี้นะครับ จากนั้นก็ ลำดับต่อไปเป็นของ ชมรมแม่บ้านมหาไทยนะครับเติมมาอีก 20,000 บาทนะครับในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ใน การซ่อมสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ นะครับ แม่บ้านมหาไทยแล้วก็ สมาชิกชมรมแม่บ้านมหาไทยด้วยนะครับเพื่อนะครับมีไข่นะครับไข่ไว้ สำหรับปรุงอาหารนะครับจำนวน แล้วก็มีพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ของท่านนายกเทศมนตรีตำบลอาคาคำนะครับที่ ช่วยสนับสนุน นะครับ ต่อไปของ มี ท่านใดที่จะมอบเพิ่มเติมไหมครับ ป้ายโครงการนำมา
โอเคครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ทุกชุดเลยนะครับท่านใดที่จะ ขึ้นป้ายเลย จะได้ถ่ายภาพออกมาสวยงามครับ พ่อให้ขึ้นก่อนก็ได้พ่อให้อยู่ก่อนเดี๋ยวไปตัดติดถาวร
กองถอยมาอีกผู้กองถอยมากเลยครับ
ขึ้นก่อน ขึ้นก่อนเลย ขึ้นอีกครับอีก ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดทางชมรมแม่บ้านมหาไทยนะครับท่านนายอำเภอโพชัยท่านนายกเทศมนตรีตำบลอาคาคำ ท่านกำนัน ตำบลอาคาคำผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ก็เสียหยุดก็ยิงอยู่เทพหมดเลยนะเสียหยุด วันนี้ ผู้ได้รับมอบนะครับ มี ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมา มอบ
นายอำเภออยากชมบ้าน
น้ำใจให้
หน่อย
เงยหน้าขึ้นเนี่ยเสียเออ
ครับเชิญเหล่ากาชาด แม่บ้านมหาไทยก็ได้นะครับ
มหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพร้อมทั้งท่านนายอำเภอท่านผู้บริหารท้องถิ่นผู้ปกครองท้องที่ ทุกหมู่เหล่านะครับเรามาร่วมให้กำลังใจกับผู้ที่ ถือว่าต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะเราเรียกว่าการมามอบบ้านตามโครงการสร้างบ้านและซ่อมแซมบ้านเพื่อผู้ยากไร้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระเจ้าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะครับหรือพระองค์ภาของชาวไทยทุกคนเรานะครับที่ บ้านเลขที่ 62 หมู่ 14 ตำบลอัคคำที่อำเภอโพชัยแห่งนี้ก็ค่อนข้างจะอยู่อย่างลำบากเมื่อก่อนหน้านี้นะครับเหล่ากาชาด จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโดยท่านนายกเหล่ากาชาด ซึ่งก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านทรงพลใจกลิ่มนะครับได้ พยายามรวบรวมปัจจัยที่ได้รับการบริจาคจากพี่น้องประชาชนจากการจัดงานประจำปีของกาชาดครับแล้วก็จัดทำโครงการเพื่อ ดูแลช่วยเหลือนะครับบางส่วนก็ สร้างบ้านให้นะครับบางส่วนถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่เหมาะสมก็จะซ่อมแซมให้ครับอย่างเช่นรายนี้ก็เป็นการซ่อมแซมนะครับเหล่ากาชาดจังหวัดสนับสนุนงบประมาณมาส่วนหนึ่งแล้วก็ทางพื้นที่นะโดยท่านนายอำเภอท่านนายกท่านกำนันท่านผู้ใหญ่แล้วก็พี่น้องในชุมชนช่วยกันสมทบทั้งเป็นปัจจัยทั้งแรงงานจนสำเร็จเป็นบ้านที่เหมาะสมกับการอยู่อาศัยแห่งนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับเราพร้อมคณะนะครับได้ลงมาทำพิธีมอบเพื่อเป็นการสร้างขวัญสร้างกำลังใจและก็ที่สำคัญก็คืออยากจะบอกกับ ผู้ที่ได้รับ การดูแลในครั้งนี้ว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนะครับที่มีพระเมตตานะครับเหล่ากาชาดหรือสภากาชาดไทยก็อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระองค์ท่านด้วยนะครับก็ขอให้ทางพื้นที่นะครับดูแลกันต่อนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันของบุคคลเป้าหมายนี้เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขแล้วก็เป็นปกติสุขตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
ท่านนายกมีอะไรจะฝาก
ธรรมสารโกนายกเทศมนตรีตำบลพระคำก็ขอขอบคุณ ทางเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดและก็ กลุ่มแม่บ้านมหาไทยเนาะที่ท่านได้มีเมตตามาสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ของตำบลนาคำและโดยเฉพาะวันนี้ก็ขอขอบคุณท่าน ท่านรองผู้ว่าเนาะที่ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบวันนี้ และก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือพ่อเมืองอำเภอโพชัยของเราที่กำกับดูแล และท่านก็ได้มาลงดูพื้นที่ตั้งหลายครั้งเนาะครับท่านเนาะท่านกำกับดูแลให้กับผู้นำชุมชนว่าสมควรที่จะเห็นบ้านหลังนี้แหละท่านก็ผลักดัน ให้ข้อคิด และทั้งนี้และพวกทางเทศบาลตำบลน้อยคำและท่านร่วมกับผู้นำชุมชนทั้ง 14 หมู่บ้านก็ได้ร่วมกัน ด้วยจิตอาสา โดยเฉพาะหมู่บ้านเจ้าภาพก็คือหมู่ 14 ท่านนายสอนทองอเนกท่านก็เป็นแม่ขายใหญ่ ในการจัดทำตรงนี้ครับ ถือว่าท่านเป็นผู้เสียสละเอารถส่วนตัวเอาอะไรหลายๆอย่างและระยะเวลาของท่านมาทำด้วยครับ ตัวนี้ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ในนามตัวแทนของตำบลค้าคำขอสวัสดีครับผม กรณีแล้วท่านท่านนายรู้จักผมไม่รู้จักนายอำเภอครับ
ธรณีนะธรณีประตูนะ ผม
กรณี
ร้อยเอ็ดและก็คณะกรรมการเหล่ากาชาด จังหวัดร้อยเอ็ดชมรมแม่บ้านมหาไทยนะครับที่ได้มา ทำพิธีมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ในวันนี้นะครับเพื่อเป็นการขอบพระคุณท่านนะครับขอให้พวกเรานะครับได้ปรบมือเป็นการขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณซึ่งการก่อสร้างนะครับก็เป็นไปด้วยความ เรียบร้อยนะครับ กราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลอัคคะคำ นะครับท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านงานก็เสร็จเรียบร้อยเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านครับ
ผู้ใดละหันหลังมาอยู่ เห็นครับอยู่ห่าง โอเค เบิ่งกล้องผมเรียกกล้อง ลูกพี่ผมก็หิวน้ำเพราะลูกพี่ผมอยู่มากครับ